เปลี่ยนข้อความเป็นเสียงแบบง่ายๆนะคะ เพียงแค่คลิกเดียวกับสองเครื่องมือที่เป็นยอดนิยมนะคะ คลิปนี้ Pew มาตอบเมนต์ให้กับน้องคนนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าสองเครื่องมือที่ Pew แนะนำมีอะไรบ้างนะคะ เริ่มเริ่มตั้งแต่อันแรกนะคะ จะชื่อว่าเป็นตัวบอทน้อยนะคะสำหรับเว็บนี้นะคะก็เป็นเทคโนโลยีที่ใช้ เอ ไอ เข้ามาช่วยนะคะ แล้วก็เป็นของคนไทยด้วยนะคะ จะมีให้เราเลือกได้หลายภาษาเลยนะคะ เพื่อนๆก็ดูจากคลิปได้เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอังกฤษไทยจีนนะคะ จากนั้นเดี๋ยว Pew จะมาการใส่ข้อความเข้าไปนะคะ
คุณไม่มีทางได้รู้จักตัวตนที่แท้จริงของตัวเอง จนกว่าจะได้ออกเดินทาง
Nothing.
ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะสำหรับอันที่สองนะคะก็จะชื่อว่า Eleven Lab นะคะก็จะเป็นของต่างชาติสำหรับเว็บนี้นะคะก็สามารถทำได้สองแบบ แบบที่ใช้ข้อความแปลงข้อความเป็นเสียง กับแบบที่ใช้เสียงของเรานะคะแล้วก็ไปเลือกโทนเสียงต่างๆที่อยู่ใน Eleven Lab นะคะสำหรับอันแรกเลยนะคะ Pew จะใช้เสียงของ Pew ก่อนนะคะแล้วก็มาเลือกโทนเสียงนะคะเธอคือคนที่พิเศษที่สุดในชีวิตฉัน เธอมีทั้งความมั่นใจ ความฉลาด และความงดงาม ที่ดึงดูดฉันทุกครั้งที่ได้เจอ
เธอคือคนที่พิเศษที่สุดในชีวิตฉัน เธอมีทั้งความมั่นใจ ความฉลาด และความงดงามที่ดึงดูดฉันทุกครั้งที่ได้เจอ
ลำดับต่อมาจะแปลงจากข้อความเป็นเสียงนะคะ
Et kue contifiesti suda in ci wichenetha mithang kwamanech kwamshlade la kwam gamti.
สำหรับแปลงข้อความเป็นเสียงนะคะ ก็จะรองรับแค่ภาษาอังกฤษ หรือว่าภาษาอื่นๆนะคะ แต่จะไม่รองรับภาษาไทย แต่ถ้าเป็นการอัดเสียงของเราเข้าไปนะคะ เราสามารถเลือกโทนเสียง แล้วก็เสียงที่ออกมาก็จะเป็นภาษาไทยนะคะ ก็จะมีประมาณนี้นะคะสำหรับน้องที่เม้นถามมาก็ลองทดลองสองเว็บนี้นะคะ แต่เว็บแรกนะคะที่เป็นของคนไทยก็จะมีเวอร์ชันฟรีนะคะ ถ้าเราใช้เกินเวอร์ชันฟรีอาจต้องจ่ายเงินเพิ่มนะคะ ก็เลือกตามแพ็กเกจหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆที่สนใจเรื่องการแปลงข้อความเป็นเสียงนะคะ หรือว่าจะเอาเสียงของเรามา แล้วก็ไปเลือกโทนเสียงอื่นๆที่เราชอบนะคะ ยังไงก็ฝากกด save กดแชร์ กดใจด้วยนะคะ แต่ถ้าไม่อยากพลาดคลิปดีๆในแต่ละวันนะคะ เพื่อนๆสามารถกดติดตามได้เลยนะคะ